สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจธิดาหน้าเด้งนะคะ เพจที่จะให้ความรู้ในเรื่องของการปลุกพลังกุณฑลินีนะคะ แล้วก็กระตุ้นนะคะ การตระหนักรู้ในตนเองนะคะ ขออนุญาตแชร์สักครู่ค่ะ วันนี้เปลี่ยน cover page ใหม่เห็นไหมเออ จริงๆพูดผิดนะเนี่ยตะเกียคัดได้ไหม กุณฑลินีนะคะ พลังแห่งการตระหนักรู้ในตนเอง เพจที่จะปลุกพลังกุณฑลินีของเพื่อนๆทุกคนนั่นเองนะคะ นี่ แล้วเราก็จะได้รับประสบการณ์ทางด้านการตระหนักรู้ในตนเองนั่นเอง อืม ฉันเพิ่งคิดคอนเซ็ปต์ใหม่ได้นะ นะ ดีค่ะ มันดี ทุกอย่างมันดี ทุกอย่างมันเข้ามาโดยแบบ ถึงเวลาเหมาะสมและใช่ <laughs> และใช่ด้วยบอกเลย แชร์แชร์แชร์ วันนี้นะคะก็จะแชร์เนาะหัวข้อว่าใช้จิตนะคะ ใช้จิตลูกขอขอค่าเทอม ค่าเทอมใครก็ค่าเทอมหนูดีนั่นแหละค่ะนะคะ ก็เป็นเขาเรียกว่าธิดาก็ใช้มาสี่เทอมสี่เทอมก็คือสองปีนะคะ ปีละสองเทอมนั่นเอง ปีนี้เอ่อเข้าอนุบาลสามนะคะ เทอมที่ห้าเนาะก็คือเหมือนครั้งที่ห้าในการที่จะต้องชำระค่าเล่าเรียนของหนูดีเขาก็เฉลี่ยประมาณ หมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่น บาทนะคะต่อเทอม ซึ่งเราเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ก็ต้องเขาเรียกอะไรหานะคะหาแบบรายได้เออหาเงินเข้ามาเพื่อที่จะดูแล support ลูกของเรานั่นเองนะคะอ่าเคยมีซินแสท่านหนึ่งนะคะเป็นซินแสที่เป็นคุณพ่อของเพื่อนนะคะท่านเคยบอกว่าเด็กเนี่ยหรือลูกของเราอะค่ะเขาจะมีเทวดาคุ้มครองไม่ต้องกังวลหรือไม่ต้องกังวลไม่ว่าจะเป็นค่ากินอยู่ค่าเลี้ยงดูอะไรต่างๆจิปาถะทุกอย่างจะถูกจัดสรรมาให้ในเวลาที่เหมาะสมเมื่อก่อนเราก็ไม่ไม่ไม่แน่เอาจริงๆเราก็ไม่แน่ใจแล้วไม่ค่อยไม่ได้เชื่ออะไรขนาดนั้นนะคะแต่ว่าแต่พอเอาจริงๆอะพอเราแบบเนี่ยอย่างเช่นธิดาก็รู้ศาสตร์ในเรื่องของการปลุกพลังกุณฑลินีใช่ไหมคะซึ่งรู้จักก่อนที่หนูดีจะต้องเขาเรียกอะไรต้องจ่ายค่าเทอมอะเทอมแรกเลยอนุบาลหนึ่งเลยจำได้เลยก็ไม่รู้อะไรทำไมจัดสรรให้เราได้ได้ไปเรียนและได้รู้จักพลังตรงนี้นะคะซึ่งตอนที่เราไปเรียนแล้วเราไปปลุกเราก็แค่ต้องการอยากจะให้พลังภายในของเราเกิดความสงบสุขเราก็แค่อยากเป็นสุขภายในหัวใจ อ่าคือเป้าหมายเรามีแค่นั้นเอาจริงๆการที่ไปเรียนฝึกสมาธิ ฝึกต่างๆเนี่ยเราต้องการความสงบภายในเป้าหมายคือต้องการความสงบภายในหัวใจ แต่ผลลัพธ์ที่ได้ตามมาเหมือนเป็นของขวัญเหมือนเป็นกำไรอ่ะ มันมากกว่านั้น มันมากกว่านั้นซึ่งพอเราแบบ มันว้าวไงแล้วก็เลยต้องแบบ เฮ้ยต้องถึงภารกิจถึงเวลาเราละที่ จะออกมาแชร์แล้วบอกว่าพลังของกุณดลินีของมนุษย์เราอ่ะ มันทรงพลังแค่ไหนแล้วมันช่วยชีวิตเราให้ใช้ชีวิตได้ง่ายแล้วก็มีความสุขได้ยังไง นะคะนี่แค่แบบ อันนี้เอง สวัสดีน้องโบนะคะสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาชมไลฟ์สดนะคะ อ่าแล้วทีนี้ยังไงต่อ พอเราได้เริ่มเปิดเปิดปลุกพลังกุณดลินีขึ้นมานะคะอ่า พอเราก็ได้เริ่มนั่งเนาะสมาธิในแบบสหจโยคะก็คือในเรื่องของการกระตุ้นและการปลุกพลังกุณดลินีนะคะเป็นประจำในช่วงแรกเลยในช่วงแรกนี่โอ้โหทำเป็นประจำมากเลยค่ะเดือนสองเดือนสามคือทำทุกวันว่างั้นเถอะ นะคะ คือเราก็ทำด้วยความที่เราต้องการสงบสุขภายในสงบสุขสงบจิตสงบใจให้เรารู้สึกเป็นสุขเพราะเรารู้ว่าการที่จิตเราสงบจิตเราเป็นสุขเนี่ย มันจะดึงดูดเพราะช่วงนั้นเราก็รู้จักเขาเรียกว่ากฎแรงดึงดูดด้วยนะคะ มันจะดึงดูด เขาเรียกสิ่งแวดล้อมต่างๆการงานการเงินความรักหรือเรื่องราวดีๆต่างๆในชีวิตดึงดูดเข้ามาในชีวิตเราอ่ะเรารู้แค่นี้ เฮ้ยถ้าเราจิตสงบ จิตใจเบิกบานแจ่มใส มันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาอ่ะเราเราทราบแค่นั้นนะเวลานั้น แล้วเราก็ ผสมกับการใช้กฎแรงดึงดูดของเราว่าแบบ อ่ะตอนแรกเราก็ขอก่อนเนาะว่าเนี่ยเดี๋ยว จะค่าเทอมหนูดีประมาณช่วงนั้นก็น่าจะประมาณ สองหมื่น อย่างเงี้ยค่ะเฉลี่ยประมาณเดือนปีเอ้ยเทอมละนะเทอมละ สองหมื่น บาทเงี้ยค่ะ ซึ่งกำหนดเวลาของเรามันจะมีอ่าอย่างช่วง สักประมาณเดือนอ่าสมมติเราจะต้องชำระภายในเดือนเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยเดือนเจ็ดของปีสองพันเท่าไหร่เนี่ย เราก็ ก็เหมือน ตอนที่เรานั่งสมาธิเสร็จแล้วเนาะเราก็แบบก็อธิษฐานจิตขอให้เราแบบว่าเอ่อดึงดูด งานดีๆหรือแบบรายได้จากช่องทางใดก็ได้นะคะให้เราสามารถที่จะ มีรายได้ มีเงินที่จะไปชำระค่าเทอมในส่วนตรงนั้นและเท่านั้นยังไม่พอก็คือ <coughs> ขออนุญาตค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ อันนี้คือดวงจิตของแม่ใช่ไหมดวงจิตของแม่ก็ขอไปแล้วนะคะส่วนทีนี้ ทำกับลูกยังไง <laughs> กับลูกเนี่ยเราก็คือก็บอกเขาบอกว่าเนี่ยหนูดีต้องมีค่าเทอมเอ่อประมาณ สองหมื่น บาทนะลูกหนูดีเขาก็จะบอกว่า วันนั้นนะคะจำได้เลยว่าเขาว่าแบบเหมือนชูแบบ ชูมือขึ้นฟ้าอย่างเงี้ยค่ะเทวดาแบบเหมือนบอกสวรรค์สวรรค์ส่งเงินมาให้แม่ด้วยส่งมาให้คนนี้คนนี้คนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะเขาก็จะชี้มาบอกอะแบบคือด้วยความใสซื่อบริสุทธิ์ของจิตเด็กอะมันเพียวมากมัน มันบริสุทธิ์กว่าแบบผู้ใหญ่อย่างเราอะพวกเราแบบคิดเยอะคิดนู่นคิดนี่ นะคะถ้าในเชิงแบบ กฎแรงดึงดูดมันก็คือแบบ เขาแบบไม่ได้แบบ คิดน้อยอะไม่มีอะไรที่ต้องคิดอะเนาะเด็กๆอะไรเงี้ยเขาก็ขอแบบขอเงินส่งให้แม่เป็นค่าเทอมหนูดิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็แบบว่าหัวเราะคิกคักคิกคักไปกับเขาก็คือแบบดำเนินชีวิตด้วยอย่างมีความสุขแล้วก็ลงมือทำงานต่างๆที่ควรทำในแต่ละวันเนาะตอนนั้นก็ทำงานประจำอย่างเงี้ยแหละก็ทำงานประจำอย่างเงี้ยแหละค่ะแต่ทีเนี้ย ก็ ทุกอย่างจัดสรรอย่างลงตัวจนวันที่เราต้องชำระค่าเทอม เราก็ คือเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพอถึงวันที่เราจะต้องชำระค่าเทอมแบบ วันที่ชำระค่าเทอมอะคือเงินมันรวบรวมมาครบ เอาจริงพอมาถึงว่าเออแล้วมันทำได้ยังไงคือคือมันดำเนินไปเรื่อยๆจนจนที่เราไม่ได้ไปแบบ ไปคิดอะไรนึกออกปะคะคือเราก็ขอแล้วก็เราก็คือขอไปแล้วแล้วเราก็ลงมือทำกิจกรรมในแต่ละวันของเราอย่างเบิกบานใจอย่างสนุกสนาน ไม่ได้เครียดไม่ได้กังวลว่าจะได้มาไม่น่าจะต้องมายังไงมาแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะเราเราเราไม่ได้จำกัดคือเราปล่อยไปเลย แล้วแถมเราก็คือ ขอจากให้เขาเรียกว่า ใช้พลังงานจิตของลูกด้วยในการที่ให้เขาขอตอนนั้นแบบเหมือนเราเดินเดินด้วยกันเนาะในที่โล่งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เหมือนว่าพูดเล่นๆของเขาอะค่ะ สวรรค์สวรรค์สวรรค์ขอเงินส่งมาให้แม่ด้วยคนนี้คนนี้นะแม่คนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะเขาก็จะพูดอย่างนี้ ซึ่ง มันพอมันได้ครั้งแรกเนาะเราก็ เราก็ ขออีกเพราะ ทุกครั้งอะวันที่เราขอเรายังไม่มีเงินถึง สองหมื่น เนาะปะคะ เพราะเราบอกเลยว่าเป็นคนที่ บริหารจัดการการเงินเนี่ยค่อนข้างจะแย่คือแย่มาตั้งแต่ไหนแต่ไรละแย่มาตั้งแต่แบบว่า เมื่อสิบปีที่แล้วเรา เขาเรียกเราเป็นหนี้บัตรเครดิตไว้เยอะมากแล้วถึงช่วงนี้คือตั้งแต่เมื่อประมาณสัก สี่ห้า ปีก่อนหน้านี้ค่ะเรามีการบริหารจัดการในเรื่องของ แบ่งการชำระของหนี้สินของเรา นะคะซึ่งเลยทำให้ เขาเรียกอะไรเรายังไม่ได้มีเงินเก็บที่แบบเป็นก้อนเป็นก้อน อ่าเราจะมีเป็นช่วงๆนึกออกไหมคือช่วงที่ต้องใช้เงินเราก็จะจะเก็บอ่าอย่างค่าเทอมอ่าเฉลี่ยสองหมื่นแล้วก็เก็บแล้วก็ จ่ายไป นะคะซึ่ง พอวันที่ทุกครั้งอ่ะวันที่ขออ่ะ เราไม่มีเงินเก็บสักบาทหรอก แต่พอถึงวันที่จะชำระ จริงๆอ่ะ ทุกครั้งมันจะแบบผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเสมอ นะคะเราก็ แบบแต่เราไม่ได้แบบนิ่งนิ่งแล้วคือขอแล้วก็นอนอยู่บ้านเฉยๆนะไม่ใช่นะเราก็มีการทำงาน ต่างๆแต่โอกาสดีๆ คนดีๆจะถูกส่งมาให้เรา หรือสามารถเราสามารถที่จะ ขายของอะไรหรือคุยกับคือเราจะขายของได้ง่ายมากไม่ว่าเราจะขายสินค้าอะไรผลิตภัณฑ์อะไร มันจะง่าย มันจะง่ายมากๆมันจะง่าย มันจะแบบเออลูกค้าแบบก็ซื้อง่ายซื้อง่ายซื้อง่าย นี่แค่ค่าเทอมนะคะยังไม่รวมถึงตอนที่เมื่อสักปีไหนอะ เอ่อสองปีนี้หกสามใช่ไหมหก หกสองมั้งเออหกสองนะคะที่หนูดีเขาอยากจะไปดิสนีย์แลนด์ใช่ไหมณวันที่เขาพูดว่าเขาอยากไปดิสนีย์แลนด์นะประมาณคริสต์มาสธันวาเอ่อธันวาอ๋อธันวาปี ธันวาปีหกหนึ่งแต่วันที่เราไปฮ่องกงดิสนีย์แลนด์เนี่ย คือมีนาหกสอง เห็นไหม timing มันประมาณแค่สามเดือนเอง เนี่ยไอ้ช่วงสามเดือนเนี้ยคิดดูว่าธิดาต้องหาเงินหรือแบบสร้างรายได้ตอนนั้นก็คือเป็นเซลล์อย่างเงี้ยแหละเป็นเซลล์ด้วยนะคะ มันก็มีโอกาสเนาะในการที่จะปั่นยอดแล้วเราก็ได้ได้ผลลัพธ์ได้รายได้ได้คอมมิชชั่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม คือมันใช้เงินประมาณหกเออหกถึงหกหมื่นบวกกับค่าเทอมอีกสองหมื่นคิดดูใช้เงินแปดหมื่นอะ เออ แล้วทีนี้คือแบบ ว่าง่ายในช่วงมีนาช่วงนั้นประมาณใช้เงินประมาณแปดหมื่น สามเดือนเราก็ยังอัศจรรย์ใจเลยว่าเฮ้ยเราทำได้ยังไงเพราะตอนนั้นอะเราแบบขายขายขายคอร์สสัมมนา อ่าขายคอร์สสัมมนาสัมมนารอบนั้นเนี่ย โอ้โห จำได้ว่าทะลุทะลวงทะลุเป้ามากจากที่เราเซตสัมมนากันเนาะ เอ่อรอบละ หนึ่งพัน คนนะคะมันทะลุไปจน สองพัน คน มันเลยทำให้สามารถธิดาเลยสามารถที่จะ เขาเรียกสร้างคอมมิชชั่นให้กับตัวเองอะ ได้แบบมหาศาลเลยอะได้ถึงหลักแสนเลยอะ อ่าแต่ก่อนที่ เราจะไปลงมือทำอย่างแบบ เขาเรียกแบบ work hard น่ะ เรามีการขอ ใช่เราขอธิดาคือเป็นคนที่ขอแบบตรง <laughs> ตรงเลยค่ะขอเป็นจำนวนตัวเลขตรงๆแต่จะบอกว่า สวัสดีค่ะอ๋อคุณคริสตี้นี่เองนะคะอืม สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกท่าน อ่ะ คือ เราไม่ได้เราเขาเรียกว่าเราไม่ได้ทำงานคนเดียวอะเราแบบใช้พลัง พลังจาก ธรรมชาติที่สร้างมาให้ คือใช้ พลังกุณฑลินี ดึงพลังกุณฑลินี คือตอนนั้นเราเปิดเปิดเราปลุกขึ้นมาแล้วใช่ไหม พลังกุณฑลินีเนี่ยคือเชื่อมต่อกับจักรวาลใช่ไหม พอเชื่อมต่อเราคือพลังภายในตัวเราอ่ะพอเชื่อมต่อกับจักรวาลแล้วอะค่ะ เราถึงที่จะค่อยขอในสิ่งที่เราต้องการ และจะบอกว่าเวลาขอนะ เคล็ดลับเลย คือขอในสิ่งที่คุณจำเป็นต้องใช้จริงๆ คุณจะได้มาอย่างเร็ว คือมันต้องมีเหตุและผลในการใช้อ่ะ หนึ่งแสนเนี้ย สมมติหนึ่งแสนเนี้ย ในช่วงเวลาสามเดือนเนี้ยคุณจะเอาไปใช้อะไร คืออย่างตอนเรามีเป้าหมายเราต้องพาลูกสองคน สองคนเลยนะ ไปฮ่องกงแล้วไปแบบ backpack แต่การไป backpack ก็ไม่ได้ถูกเลยนะ ตั้งหกหมื่น คือรวมทั้งทริปอะทั้งกินทั้งค่าเครื่องบินทั้งการเดินทางทั้งเข้าดิสนีย์แลนด์ต่างๆ หกหมื่น กับช่วงตอนนั้นเราก็ต้องมีเก็บเผื่อค่าเทอมด้วยอีก สองหมื่น บาท คือรวมนั้นทั้งตอนนั้นประมาณ แปดหมื่น แล้วเชื่อไหมว่าค่าคอมมิชชั่นรอบนั้นนะคะ ที่ได้ได้แบบเกือบแสนนะก็ เก้าหมื่น กว่าบาทรวมเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ย มันว้าวมากเลยที่มันมันได้มาเร็วมาก เราเคยแบบถูกสอนในเรื่องของการตั้งเป้าหมายต่างๆที่แบบเป้าใหญ่มาก <laughs> และแล้วทำไปแค่ไม่ถึงอาทิตย์เป็นไงคะ ล้มเลิก ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้นะ แต่เราล้มเลิกเพราะอะไร มันเหนื่อย มันเหนื่อยมาก แล้วเราก็ทำงานอยู่คนเดียวนึกออกปะ แต่ตอนเนี้ย ตอนนี้เปิดกว้างมากในเรื่องของพลังจักรวาลหรือพลังของการปลุกของพลังกุณฑลินีขึ้นมา มันช่วยแบบเหมือนมันเหมือนเราได้ปั่นพลังงานนึกออกปะ ปั่นพลังงานในตัวขึ้นอ่ะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้ก่อน เดี๋ยวก่อนจบไลฟ์ก่อนจบในการแบบ บรรยายแล้วกันในการแชร์ เดี๋ยวจะมา นั่งสมาธิแบบสหจโยคะกันเนาะ อ่า เพื่อนๆจะได้ฝึกนะคะ เผื่อไลฟ์นี้นะคะ เพื่อนๆจะได้แบบว่า เขาเรียกได้ปลุกพลังในตัวเองขึ้นมานะคะ ซึ่งมันง่ายมากๆ มันไม่ต้องไปโชะชะโชะชะอะไร มันแค่แบบว่ามันอยู่ข้างในตัวเราอยู่แล้ว แต่แค่เราไม่รู้ว่าพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันเนี้ย อันทรงพลังเนี้ยมันซ่อนอยู่ในตัวเรา นะคะ แล้วพอเราเปิดหรือปลุกพลังเขาขึ้นมาแล้วอะค่ะ พลังแห่ง ผู้สร้างพลังของคุณแม่ พลังของพระมารดาเนี่ย ไม่ไม่เกี่ยวกับศาสนานะบอกก่อน <laughs> ไม่เกี่ยวกับศาสนา มันคือพลังงานในตัวเองนะคะ ถ้าเรารู้เคล็ดลับเนี้ย แล้วเรานำลงไปลงมือทำต่างๆ ไม่ไม่ ไม่จำกัดว่าจะต้องขอแค่เรื่องเงินนะคะ หรือเราต้องการขอองค์ความรู้ต่างๆ หรือเราจะต้องดีลงานกับใครบางคน หรือเราจะต้องพูดหรือสื่อสารกับใคร เราสามารถร้องขอว่าแบบ เฮ้ยเดี๋ยววันนี้จะต้องไปดีลงานใช่ไหมไปคุยกับคนคนนี้ ทำยังไงให้วันนี้แบบ การคุยเราราบรื่นทำยังไงให้แบบ ทุกคำพูดของเราที่พูดออกไปเนี่ย เขาแบบ เมตตาเราเขารักเราเขาแบบ แบบเขาเรียกอะไรเหมือนเมตตารักแล้วแบบ เขาเรียกแบบ คือเราพูดอะไรเขาก็ซื้อของเราอะนึกออกมา ไม่ใช่แค่แบบโหเงินร้อยล้านพันล้านมันก็มันก็ทำได้แต่อยู่ที่ความเชื่อคุณมากพอแค่นั้นหรือเปล่า แต่สำหรับธิดา ธิดาต้องการผลลัพธ์ที่เร็ว ธิดาจึงขอจำนวนเงินที่จำเป็นที่ต้องใช้ณเวลาใน หนึ่งถึงสอง เดือนเนี่ยอ่ะสมมุติเนี่ยรู้แล้วว่าอีกประมาณสองเดือน ค่าเทอมมาละ ประมาณ หมื่นแปดพัน ค่าเทอมมาแล้วขอเลยค่ะอันเดียวเลยโฟกัสเดียวเลยขอค่าเทอมก่อน หมื่นแปดพัน อะไรก็ได้จัดสรรมา ไม่ว่าจะเป็นงานโอกาสดีๆ เอ่อเขาเรียกไงงานฟรีแลนซ์ที่ดาปัจจุบันก็ทำงานเขาเรียกทำงานประจำด้วย อ่าฐานเงินเดือนก็ประมาณนี้ เราก็ ขอให้เราแบบ ได้เงินมา คือตอนนี้ก็มีข่าวดีที่แบบว่าเออเราก็จะได้เพิ่มเงินเพิ่มจาก ที่เราแบบทำงานฟรีแลนซ์อื่นๆด้วย นะคะมันจะถูกส่งมาคือ เขาเรียกว่าโอกาสดีๆหรือคนดีๆเราเราเราจะถูกส่งมาด้วยไม่ใช่เพียงว่าอยู่ๆเงินลอยลงมาอย่างนี้ไม่ใช่นะ แต่มันรวมถึงสิ่งแวดล้อมต่างๆทั้งผู้คนและเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆจะถูกดึงดูดมานะคะทำไมเราถึงต้องกระตุ้นพลังกุณฑลินีในสม่ำเสมอดีกว่า สม่ำเสมอเพราะอะไร เครื่องเขาเรียกร่างกายเราอะเหมือนเครื่องยนต์อะ เหมือนคอมพิวเตอร์ที่มันต้องต้องเปิดใช้งานอยู่ตลอดเวลา เพราะหากเราแบบปิดหรือ shutdown ค่ะมันก็ไม่มีแบบ เขาเรียกสัญญาณที่จะไป connect หรือเชื่อมต่อกับพลังอันศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนแขนพลังจักรวาลมวลรวมอย่างเงี้ยได้เราไม่สามารถดึงพลังตรงนั้นลงมาใช้ได้ นะคะ อ่า ก็จะประมาณนี้นะคะก็ งั้นเดี๋ยว มานั่ง มานั่งสมาธินะคะในแบบสหจโยคะกันเนาะ เริ่มจากอ่านั่งแบบขัดสมาธิเนี่ยแหละค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะลองเราจะมาดึงพลังขึ้นนะคะก็คือการใช้มือช้อนอย่างนี้ค่ะตั้งแต่ ฐานร่าง ดึงขึ้นเนาะ อย่างนี้นะ อ่าหายใจเข้า ดึงพลังนะคะจาก จักระที่หนึ่งก็คือ กระดูกกระเบนเหน็บนะคะเป็นจุดสามเหลี่ยมปลายสุดของตรงก้นกบนั่นเองนะคะ ถ้าทำอยู่บ้านก็ทำอย่างตั้งใจนะคะแล้วก็ หายใจเข้าลึกๆ นะคะ ทำอย่างตั้งใจนะคะ มีสติอยู่กับการที่ มีลมรู้สึกว่า จากก้นกบดึงขึ้นมาตามแนวกระดูกสันหลังแล้วขึ้นไปจนกระหม่อมของเรา นะคะ มา ท่าแรกนะคะก็คือเอามือขวานะคะวางไว้ที่หัวใจนะคะ แล้วอธิษฐานนะคะสิบสอง อ่ะสิบสองครั้งนะคะ ว่า ข้าพเจ้าคือจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์ คุณแม่นะคะคุณแม่ก็คือพลังกุลฑาลินีอันศักดิ์สิทธิ์ของเราที่ขดตัวอยู่ กระดูกเชิงกรานกระดูก สามเหลี่ยมกระเบนเหน็บ คุณแม่ ข้าพเจ้าคือจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์ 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 ท่าที่สองนะคะ เราจะเอา มือขวานะคะ วางไว้ที่ นี่หน้าผากของเรา แล้วก็ก้มหัวลงมาเล็กน้อยนะคะ แล้วเราจะอธิษฐานจิตว่า คุณแม่ ข้าพเจ้าให้อภัย ต่อทุกสิ่ง และให้อภัยตนเอง พูดอย่างนี้หลายๆครั้งได้เลยนะคะ คุณแม่ ข้าพเจ้าให้อภัยต่อทุกสิ่ง และให้อภัยตนเอง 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 อ่า ท่าต่อไปท่าที่สามนะคะ ก็คือการเอาฝ่ามือของเรานะคะ ตรงกลางกดไว้ที่ อ่า เขาเรียกว่า กระหม่อมนะคะ แล้วพูดเจ็ดครั้งนะคะ เจ็ดครั้ง แล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกานะคะ คลึงคลึงตรง เอ่อ กลางกระหม่อมของเรา นะคะ พูดว่า คุณแม่ ข้าพเจ้าขอการตระหนักรู้ในตนเอง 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 เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ นั่งสมาธิแล้วก็อยู่กับลมหายใจของเราสักพักหนึ่งนะคะ สองถึงสาม นาที และกำหนดจิตไปที่ ตรงศีรษะของเราตรงนี้นะคะ โอ้วันนี้ลมเย็นมากเลย ตรงกระหม่อมของเรานะคะ ผ่อนคลายอยู่กับลมหายใจไม่ต้องคิดอะไร หากมีความคิดเข้ามา เพียงบอกพูดในใจว่า ข้าพเจ้าให้อภัย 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 อยู่กับลมหายใจตัวเอง อยู่กับเสียงเพลงที่ได้ยิน โอเคค่ะ เพื่อนๆทุกคน ค่อยๆลืมตานะคะ โอเค หากว่าเพื่อนๆ เอาไกด์นี้ไปฝึกกันนะคะ แล้วนั่งสมาธิเองก็สามารถที่จะ อยู่กับลมหายใจตัวเองสักพักได้นะคะ แล้วเวลามีความคิดเข้ามานะคะ เราก็พูดว่าข้าพเจ้าให้อภัย ข้าพเจ้าให้อภัย ข้าพเจ้าให้อภัยนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็ ความคิดเราก็จะค่อยๆน้อยลง ลองสังเกตดูว่าความคิดของเราเป็นยังไง น้อยลงไหมนะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ สังเกตได้ว่าพลังกุณีเราค่อยๆตื่นขึ้นนะคะ มันก็จะค่อยๆแบบมีลม นะคะ แล้วแต่บางคนว่าจะเป็นลมอุ่นๆหรือลมเย็นๆนะคะ มันจะมีแบบ ลมแผ่วเบาออกมาจากศีรษะของเรานะคะ หรือเรา ระหว่างวันเวลารู้สึกเหนื่อยๆ เราล้าๆนะคะ เราสามารถดึงพลังด้วยตนเองได้นะคะ ก็คือการทำมืออย่างเงี้ยเนาะ ยกขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ ลากขึ้นมาจากจักระที่หนึ่งจนถึงแบบ นี้เนาะ ช่วยช่วยดึงพลังให้ตัวเองนะคะ แต่ละคนประสบการณ์อาจจะไม่เหมือนกันนะคะแต่เชื่อว่าการตระหนักรู้ในตนเองเนี่ยมันจะ ค่อยๆถ้าเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยได้ปลุกแล้วพลังกุณฑลินีเริ่มตื่นแล้วก็กระตุ้นสม่ำเสมอค่ะเวลาเราพูดหรือเราขออะไรหรือเราอยากรู้ข้อมูลบางอย่างอะไรจากจักรวาลหรือองค์ความรู้ต่างๆจะถูกส่งมาให้ ตรงเขาเรียกถูก เวลาที่เหมาะสมของเพื่อนๆแต่ละคนนั่นเองนะคะวันนี้ก็ โอเคเยี่ยมมากเลยรู้สึกได้นั่งคือเราได้ออกมาแบ่งปันได้แชร์แล้วก็ เราก็อิ่มใจแล้วก็สุขใจแล้วเราก็ได้นั่งสมาธิไปด้วยกับเพื่อนๆนะคะ ก็ใครเข้ามาดูไลฟ์สดก็ขอบคุณด้วยนะคะแล้วก็ใครเข้ามาดูย้อนหลังฝากกดไลค์และกดแชร์เผื่อเพื่อนๆที่เขากำลังมองหาสิ่งที่เป็นเป้าหมายของชีวิตเขาอยู่นะคะ ฝากไว้เพียงแต่เพียงเท่านี้นะคะเพจธิดานาเด้ง กุณฑลินีพลังกุณฑลินีพลังแห่งการตระหนักรู้ในตนเองค่ะสวัสดีค่ะ